ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงลูกติด เชื่อว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากเป็นหรอกคำก็ลูกติดสองคำก็ลูกติด ผู้หญิงลูกติดเขาผิดอะไร ผู้หญิงลูกติดเขาผิดตรงไหน ถ้าผู้หญิงเขามีผัวดี เขาก็คงจะมีผัวเดียว แต่ถ้ามีผัวหำเคียว ผัวเดียวมันก็คงไม่พอ ยิ่งถ้าเจอผัวแย่ๆติดเหล้าติดเพื่อน ติดการพนัน นอกใจทำร้ายลูกเมีย ก็ไม่แปลกนี่คะ ที่เขาจะหนีไปมีผัวใหม่ อย่ามองว่าผู้หญิงหลายผัวเป็นคนไม่ดีไปซะทุกคน ผู้หญิงลูกติดสิคะที่น่าคบหา เพราะการที่เขามีลูกมันทำให้เขามีความรับผิดชอบสูง เป็นผู้หญิงที่น่านับถือหัวใจ ผู้หญิงบางคน หาเงินเลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัว หาเงินส่งพ่อส่งแม่ แบกรับภาระทุกอย่างเพียงคนเดียว หาเงินเลี้ยงลูกเพื่ออยากให้ลูกสบาย ความรับผิดชอบสูงกว่าผู้หญิงที่ไม่เคยมีลูกมาก่อนด้วยซ้ำ และก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นผู้หญิงลูกติด มันก็เกิดจากผู้ชายเฮงซวย ที่เดินเข้ามาทำลายชีวิตของเขา ผู้หญิงคนหนึ่งยอมสละความสวย ยอมอุ้มท้องตั้งเก้าเดือน จนตัวบวมท้องลาย จะเดินจะเหินก็ลำบาก เพื่อหวังที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่สิ่งที่ผัวตอบแทนคือการนอกใจ ผู้ชายแบบนี้เขาเรียกผู้ชายเห็นแก่ตัวค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะ ผู้ชายบางคนชอบนอกใจเวลาเมียตั้งท้อง เพียงเพราะเห็นเมียไม่สวย ไม่เซ็กซี่เหมือนเก่า พอเห็นสาวสวยๆ ก็คิดอยากลองของใหม่ จนลืมไปว่าตัวเองมีเมียที่ตั้งท้องนอนรออยู่บ้าน แล้วก็เริ่มจากการแอบส่องหาสาวๆ แอบแชทแอบคุย พอพูดถูกคอกันก็นัดเจอ คิดว่าเมียท้องจะทำยังไงกับเธอก็ได้ เห็นว่าเธอเป็นแค่ของตาย บอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ เมียไม่ได้โง่ แค่คุณทำตัวผิดปกติ เมียก็รู้แล้ว และผู้ชายสมัยนี้มันก็สตอเก่งนักนะ พอจับได้ก็แถ ตีเนียน โมโหวายปกปิดเรื่องโกหก แหลสุดๆ พอเมียจับได้ก็หาว่าเมียงี่เง่า คอยจับผิดระแวงตลอดเวลา แล้วก็หาเรื่องเลิกเพื่อที่จะไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่จำไว้นะคะ ลูกผู้ชายตัวจริง เขาไม่เอาเหตุผลเหี้ยๆเพื่อมาทิ้งลูกเมียหรอกค่ะ ต่อให้ลำบากแค่ไหนก็ตาม เมื่อเลือกกันแล้วก็ควรดูแลกันและกัน อย่าปล่อยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองอยู่ลำพังเพียงคนเดียว และขอฝากถึงผู้ชายที่มีลูกมีเมีย มีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้ว ก็ควรรักษาเขาไว้ให้ดีๆ อย่าให้ความเงี่ยนมาทำลายชีวิตลูกเมีย ถ้าไม่พร้อมดูแลกันและกัน ก็อย่ามีเมีย เพราะเมื่อความเงี่ยนมันครอบงำ คุณก็สามารถทำได้ทุกอย่างทำได้แม้กระทั่งทิ้งลูกเมีย เพื่อไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น อย่าเดินเข้ามาเพื่อทำลายชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่งให้กลายเป็นปมด้อยเลยค่ะ อย่าให้ผู้หญิงคนหนึ่งถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงลูกติด เพราะคำคำนี้มันฝังใจผู้หญิงไปตลอดชีวิต แล้วก็ขอถามผู้ชายที่กล้าทิ้งลูกกับเมียหน่อยนะคะ ว่าคุณทิ้งเขาไปได้ยังไง ลูกในไส้ของคุณแท้ๆ คุณยังทิ้งได้ลงคอ คุณไม่อายหมามันบ้างหรอ หมามันยังรักลูกของมัน ส่วนลูกคือสายเลือดของคุณแท้ๆ คุณยังไม่มีปัญญารับผิดชอบ นี่แหละนะที่เขาเรียกกันว่า มีปัญญาเยจนผู้หญิงตั้งท้อง แต่ไม่มีปัญญารับรองความเป็นพ่อจำไว้นะคะ single mom ของแท้ ผัวทิ้งได้ แต่ลูกห้ามทิ้ง ผัวเลิกกันไป ก็กลายเป็นแค่คนอื่น ส่วนลูกเรานี่สิ คือแก้วตาดวงใจ จะดีจะร้ายก็ลูกเรา มีลูกแล้วไม่ได้แปลว่าไม่มีใครเอา ผัวใหม่มันหาไม่ยากหรอก แต่จะหาคนที่รักลูกเราเหมือนที่เรารัก และรับได้ในสิ่งที่เราเป็น มันยากกว่า และขอฝากถึงทุกคนนะคะ อย่าตัดสินว่าผู้หญิงลูกติดเป็นคนไม่ดี เพียงเพราะเขาเคยมีลูกมีผัวมาแล้ว อย่ามองคนที่ภายนอก เพราะบางทีผัวที่เคยมี มันอาจจะไม่ดีเหมือนที่ควรเป็น ถ้าเขาเจอพ่อของลูกที่ดี เขาก็คงไม่ต้องมากลายเป็นผู้หญิงมือสองแบบนี้หรอกค่ะ แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งนะคะ ผู้หญิงมือสองสมัยนี้ เด็ดเด็ดแจ่มแจ่มทั้งนั้น บางคนน่ะฟิตเปี้ยฝากไว้ให้คิด